เอาแล้ววันนี้จะมาแจกขนม เอาไหม เอาครับ งั้นก็ไปกับกู เฮ้ยเพื่อนกูอย่าอย่าเฮ้ยช่วยกูด้วยเฮ้ยมันเอาเพื่อนผมไปแล้วครับครูเฮ้ย เฮ้ยกูรีบนั่งดีกว่าเฮ้ยไม่เอา เออไม่เอาครับผมไม่อยากกินแล้วครับผมเห็นเพื่อนผมแล้วผมไม่อยากกินเฮ้ยไอ้ปื๊ดอย่าเอาด้วยไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ดกูบอกอย่าเอ้ยมึงก็จับจังเลยเพื่อนกูเนี่ย ใครทุกคนอย่าเอาขนมด้วย มันจะเอาเราไปไม่เอาค่ะหนูไม่เอาไอ้ที่ลุงกูบอกกูไม่เอาไอ้สัตว์เฮ้ยผมไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอา ไม่เอาพี่ผมไม่เอาอ้า อย่าไอ้บ้าเอ้ย เออเอาเถอะนะไม่เอาครับผมไม่เอาครับผมไม่เอาอืมเอออืมเออไม่เอาพี่ผมไม่เอาดึงกูจังเลยไอ้เหี้ยดิไอ้สัตว์เอ้ย อืมงั้นเปลี่ยนของแล้วกันเอาไปเลยหนูแม่ค่ะเดี๋ยวไม่เอาค่ะกูบอกไม่เอาเออไม่เอาไม่เอาครับผมไม่เอาคนแปลกหน้าให้ของอย่าไปรับขอบคุณครับเอ้ยใครเป็นไฟวะให้เสียงภาษาไทยโดยเพจ เอฟ ซี เอ็กซ์